ดูพูดถึงความรู้สึกหนะครับ100 นัดเกมนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็ขอบคุณคุณแป้งก่อนนะครับที่ส่งเสื้อมาฝากเสื้อมาในเกมที่ 100 ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการใส่ใจที่ มอบให้ผมในครั้งนี้ครับก็ส่วนตัวก็รู้สึกดีใจที่ เดินทางมากับทีมชาติไทยอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ รับใช้ชาติถึง100 นัดขนาดนี้ครับก็ผมก็เด็กคนหนึ่งที่อยากเล่นฟุตบอลแล้วก็ วันที่ ขึ้นไปดูทีมชาติไทยสนามราชมังก็มันทำให้ผมมีความฝันแล้วก็ มีพลังที่อยากจะรับใช้ชาติแล้ววันนี้ผมก็ได้มีโอกาสรับใช้ชาติแล้วก็เดินทางมาถึงเกมที่100ของผมแล้วก็ รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับก็ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดก็ผมจะยังไม่หยุดภูมิใจในตัวเองที่ได้รับใช้ชาติ ในตอนนี้ผมจะพยายามทำหน้าที่แล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็รับใช้ชาติให้นานที่สุดถ้าไม่ไหวผมก็จะออกไปเองก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็อาจจะมีบ่นมีด่าผมก็ ไม่เป็นไรผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่นักฟุตบอลต้องเจออยู่แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับ การเดินทางที่ ร่วมเชียร์ผมมาถึงทุกวันนี้ครับก็ขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ
เอเลียส เย้